สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน <laughs> เรามาดูลาวพัฒนากันสูตรบนกันล่าง ไม่รู้มันจะมาบนไหม เพราะมันมาบนแล้วที่แล้ว ก่อนไปดู ดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย อุ้ย ลืมเอากระดาษใส่ใหม่ มาดูล่างกัน อาทิตย์มันต้องมีสามสูตร หนึ่งวันอาทิตย์ สองวันจันทร์ เสาร์อาทิตย์ วันเสาร์ก็ลงคลิปหนึ่งเนาะ อาทิตย์ลงคลิปหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้สรุปบนล่างรวมกันเลย EP ที่ 1 เมื่อวานนี้ลงสูตรบนล่าง ล่างบน บนล่าง โอ้ย เสียดายเนาะ 78 เพราะว่ามันเลขมันชนกัน ไปตัด 7 เอา 89 เสย ดูสูตรนี้นะ มันมี 5 แต่สูตรนี้ โอ้ย เสียดายดิ 5 7 ไม่เป็นไร เอาใหม่ ย้อนดู ย้อนดูใส่ละสมุด 20 ลาวพัฒนา บนกันล่างเนาะ ประจำวันที่ 8/9/68 จันทร์ 20 40 88 เอา 8 บวก 3 เอา 9 บวก 0 นี่ สูตรนี้แหละ ก็คือ 0 บวก 9 8 บวก 3 เท่ากับ 90 8 9 10 11 1 บวก 2 เป็น 3 ข้าม ข้าม บางทีมันก็ออกตัวกลางนี่ดิ <laughs> บางทีอย่าง 67 นะ มันข้ามตัวกลางเลย อันที่จริงมันจะ 5 6 7 แต่เราไปเอา 5 กับ 7 ตัว 6 ตัดออก เลยผิดงวดนั้นก็ได้ 90 91ไหม 93 01 03หลักร้อยเราจะใช้ หมื่น บวก10บวก8คงที่0บวก8บวก8ได้6 7นี่คือหลักร้อยมัน ก็คือเรียกออกไปที่601 701เอาหลักร้อยสูตรใหม่ไปเรื่อยๆดิเพราะว่ามันไม่เข้าเนาะ มันจะไม่มาตัวนี้บอก ย้อนหลังถูกหมดนะนี่เสียนย้อนหลังนี่ <laughs> โอ้ยเต็มสปีดเสียดายหลาย87ดอกจ้อย89 79คุณ ต่อมา48 07 01หมื่นบวก9 10บวก3 89 03 78 3 4 5บวก2จ้ะ จับคู่ก็คือ73ทิ้งไว้ดูเฉยๆนี่เลขมันเข้าแต่เราไม่มั่นใจกับมันเนาะมันผิดแล้วเลยไม่อยากเอา ไปเอาหาสูตรใหม่ตัวเก่า กลับมาเข้าอีก73 75 83 85หลักร้อยก็เหมือนเดิมเราใช้ หมื่น 10 8บวก0บวก8คงที่ นี่หลักร้อยได้จากตัวนี้ ตัวนี้ บวก8คงที่8บวก8เป็น16 6 7นี่คือหลักร้อยนะคะ เลขมาที่75ก็คือ6 7 5 7 7 5 อยากใช้แต้มตัดอยู่แต่มัน กลัวเหมือนเลขไทยนะตัดเอาแต้มตัดไม่เข้าจ้อย75ย้อนหลังนะถูก อย่าว่ากันด้วยจ้า เลขที่ออกก็คือ 07 87 75 07 87 75 7บวก9 7บวก3 7บวก9โอ้7ตัวเดียวกันเลยนะ7บวก3คนละหลักแต่เหมือนกัน7บวก9ได้16 6 7 7บวก3ได้0บวกไป2แต้มคือ2 6 0 6 2 7 0 7 2ชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะ เลขไม่ชนกันเลยวันนี้ เมื่อวานนี้มันยังชนกันอยู่ ยังไม่ชนกันเลย มีแต่6กับ7 6กับ7 6กับ7หลักร้อยก็คือ7บวก7บวก8 4บวก8 8แล้ว9 10 11 12 2 3เอาเลย6 2 7 2ใครชอบตัวไหนก็จับหลักร้อยใส่เลยนะคะ มาอีกไหม70 72 70 72 2 6 2 2 6 0 370 270 พอเนาะ เอา 3 ไม่ได้เอา 3 นะ 3 6 2 นี่ 362 เอาเยอะก็เปลืองตังค์เนาะ 70 60 เพราะว่า 5 อยู่ตรงนี้มันออกไปแล้ว มันคงไม่ออกตัวเก่า มันต้องมาออกตัวนี้เนาะ 60 70 งวดที่แล้วมันมา 5 75 70 60 70 72 370 270 แค่นี้นะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเลย ถ้าชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น 70 มันจะมาอีกไหม 7 นี่ 60 360 370 นี่กันไว้ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะเอาเซสี่หางนี่นะ แต่มันได้เอาแล้วก็ต้องเอา เต็มสปีดนะคะ เบาๆ เลข 3 อาจจะมา ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่าน แคปไว้ลุ้นจ้า ผิดถูกขออภัยด้วยจ้า ผิดถูกขออภัย จะสรรหาตัวที่มันเข้ามาให้ดู แต่มันไม่เข้าอ่ะ ดูแนวทางค่ะ ดูคำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า